สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมา unbox บอร์ดเกมที่มีชื่อว่า THE FFOX จิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์กันนะครับ นี่ครับ สวยมาก เราดูข้างในกันดีกว่านะครับ ข้างในก็จะเจอกับใบคู่มือนะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาไทย ซึ่งจะบอกวิธีการเล่นการเซตเกมนะครับ ตั้งตรงนี้ไว้ก่อน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดตัวละครต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็จะเจอกับเหรียญนะครับ เรามาดูส่วนใบคู่มือกันดีกว่านะครับ
ซึ่งจะมีประเภทการ์ด วิธีการเล่น
การ์ดหมาป่า ผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดก็ได้เป็นหมาป่า ทำหน้าที่จับตาดูการ์ดเจ้าเล่ห์ครับ
การ์ดเลขซ้ำ โดยจะต้องลงเลขซ้ำที่ถัดจากคนเมื่อกี้ โดยดูที่มุมซ้ายบน
ต่อมานะครับก็จะเป็นการ์ดธรรมดาครับ ซึ่งไม่มีความพิเศษอะไร นี่นะครับการ์ดตัวเอกของเรานะครับ การ์ดเจ้าเล่ห์ โดยการ์ดนี้นะครับจะต้องแอบไม่ให้หมาป่ารู้นะครับ โดยจะแอบตรงไหนก็ได้ การ์ดตอบโต้ผู้เล่นคนไหนที่ตบช้ากว่าจะได้สองใบ ส่วนคนที่วางไม่ต้องตบ การ์ดส่งนะครับ ส่งการ์ดในมือของตัวเองให้เพื่อนคนไหนก็ได้หนึ่งคน การ์ดแย่ง แย่งเหรียญจากเพื่อนได้แค่หนึ่งคนและหนึ่งเหรียญเท่านั้น การ์ดบล็อกนะครับ บล็อกคนถัดไปไม่ให้เล่น การ์ดหยิบนะครับ คนถัดไปต้องหยิบการ์ดในกองจั่วหนึ่งใบ ต่อมาจะเป็นเหรียญแต้มนะครับ แต่ละคนจะมีแค่สองแต้มนะครับ ถ้าเก็บครบเจ็ดแต้มก็จะชนะทันทีครับ วิธีการเล่นนะครับ ผู้เล่นในกลุ่มที่มีอายุมากที่สุดก็จะได้เป็นหมาป่า ผู้เล่นทุกคนจะได้รับการ์ดคนละห้าใบ และรับแต้มเริ่มต้นคนละสองเหรียญจากผู้ดำเนินเกม วางกองจั่วสองกอง นำการ์ดในกองจั่วออกมาหนึ่งใบ เพื่อเป็นการเริ่มเกม ในการเล่น ผู้เล่นจะต้องลงเลขข้างเคียง และห้ามลงการ์ดเจ้าเล่ห์เด็ดขาด โดยผู้ที่ถือการ์ดเจ้าเล่ห์สามารถแอบตรงไหนก็ได้หรือยัดใส่เพื่อน โดยการขโมยเหรียญ ผู้เล่นสามารถขโมยเหรียญได้แค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น วิธีการจบเกมนะครับ ผู้เล่นคนใดที่มีเหรียญครบเจ็ดเหรียญก่อนจะเป็นฝ่ายชนะทันที